ทนกดดันไม่ไหว สาม แก๊งปล้นยาแจ้งเมียเตรียมมอบตัวกับตำรวจ ปล้นด้วยกันหนีด้วยกันทนแรงกดดันไม่ไหว สาม ผู้ต้องหาแก๊งลักยาเตรียมติดต่อตำรวจผ่านเมียขอมอบตัวภายในวันนี้พร้อมนำปืนของกลางมาคืนด้วย วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกห้า รายงานข่าวแจ้งว่าทางผู้ต้องหา สาม ราย ซึ่งอยู่ในแก๊งปล้นยาเสพติดจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในพื้นที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาได้แจ้งภรรยากับแม่เตรียมเข้ามอบตัวกับตำรวจกองปราบปรามแล้ววันนี้ ทั้งนี้ผู้ต้องหาทั้งสามรายได้หลบหนีไปด้วยกันพร้อมมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมนำอาวุธพกปืนสั้นของเจ้าหน้าที่ซึ่งชิงไปสี่กระบอกเอามาคืนด้วย สำหรับสาเหตุที่ต้องมอบตัวนั้นเพราะถูกตำรวจกดดันอย่างหนักจนทนไม่ไหวอีกทั้งพ่อแม่ของผู้ต้องหาก็เป็นห่วงลูกมากจึงอยากให้บุตรกับเพื่อนมอบตัวแต่โดยดีนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับการที่ ไปก่อเหตุแบบนี้นะครับแล้วก็ก่อเหตุแล้วก็โด่งดังแบบนี้โอกาสที่จะหนีรอดยากครับยังไงก็รอดยากและถ้าเกิดหนีไปแล้วมีการเกิดการยิงต่อสู้ก็โดนวิสามัญเอาได้ง่ายเพราะฉะนั้นนะครับเข้ามอบตัวจะเป็นทางที่ดีที่สุดแต่ก็อย่างที่บอกว่าคดีนี้มันมีความซับซ้อนอะไรหลายๆอย่างเราก็คงต้องติดตามคดีนี้ว่าสรุปแล้วจริงๆแล้วคดีนี้มันเกิดอะไรขึ้นแน่แล้วที่ชิงตัวเนี่ยนะครับเป็นรู้หรือเปล่าว่าเจ้าหน้าที่อ่าเป็นการ ล่อซื้อ หรือ เป็นการที่บอกว่า เจรจาต่อรองอะไรกันหรือเปล่าเรื่องนี้ก็ต้องมีความซับซ้อนแต่ถ้ามีข่าวอะไรคืบหน้าหรือมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอยู่เรื่อยๆครับผม